ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนาะผมจะพามาดูตัวละครฟูจิโทระนะครับผมว่าฟูจินี้มันจะเป็นความสามารถประมาณไหนนะครับผมก็ตอนนี้ผมอัพเป็น แปด ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งมันจะไม่เห็น skill ตอนที่เป็นขั้นสองนะครับแต่ว่าไอ้ขั้นหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพามาดูขั้นสองแล้วก็ขั้นสามที่ผมมีนะครับฟูจินี้มันจะเป็นตัวละครที่ถ้า skill อัพขึ้นสามดาวนั้นก็ถือว่าพอที่จะเล่นได้ในระดับที่เริ่มแรกและก็ระดับกลางๆนะครับผมซึ่งตอนท้ายๆสมมติว่าอัพดาวเราเริ่มจะเยอะแล้วดาวที่สิบสอง สิบสามหรือสิบสี่ สิบห้าอะไรประมาณนี้ตัวละครของเกมของที่เราเล่นนี้นะครับผมเลือดมันจะเยอะมากๆเลยซึ่งสองล้านสามล้านสี่ล้านก็ว่าไปนะครับผมเลือดตัวละครหลังๆฟูจิ damage มันจะไม่ไหวนะครับผมมันจะไม่เหมาะกับการที่เราจะมาเล่นระยะยาวแต่ว่าช่วงแรกๆนี้ปั้นได้เลยนะครับผมจะโกงมากๆเลยเดี๋ยวมาดู skill เบื้องต้นละกันว่ามันจะอยู่ที่ประมาณไหนเนาะตอนนี้ท่าที่หนึ่งของผมมันเป็นแค่ขั้นที่สองนะครับซึ่งผมยังอัพไม่ถึงถ้าถ้าผมอัพไปอีกมันจะเพิ่มตอนนี้มันแปดดาวดาวที่เก้าอ่ะมันจะเป็น skill สุดท้ายเพิ่มขึ้นนะครับผมดาวที่สิบท่าที่หนึ่งของผมมันก็จะเพิ่มเป็นขั้นสามนั่นเองเดี๋ยววันนี้แต่วันนี้มีแค่ขั้นสองนะครับผมจะไม่โกงมากขั้นสามจะโกงแบบมากๆเลยเนาะขั้นสองนี้จะเป็น damage อยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีเผาไหม้เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ ท่าที่สองท่าที่สองนี้เมื่อเพื่อนๆในทีมเราตายนะครับตัวละครฟูจิจะได้เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งตัวนะครับก็ถือว่าแรงมากๆเลยสมมุติเราเพื่อนไปตายห้าตัวเลยอย่างนี้ฟูจิ skill จะแรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพร้อมกับ damage เพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะก็ถือว่าแรงมากๆเลย ท่าสามอันนี้ท่าสามนะครับจะเป็นถ้าฝั่งตรงข้ามตายฟูจิมันจะเพิ่ม critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คริแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ว่า จะเป็นทีมเราที่เป็นพันธมิตรหรือที่เป็นฝั่งตรงข้ามที่เป็นศัตรูตายนะครับผมฟูจิมันจะเก่งขึ้นนั่นเองอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะส่วนท่าสุดท้ายจะเป็น skill ติดตัวทั่วไปนะครับผมโดยตอนนี้ผมอัพเป็นขั้นสอง มันจะเพิ่มเลือดอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตี สิบห้า แล้วก็ skill แรงขึ้น ยี่สิบห้า แล้วถ้าเป็นขั้นสามล่ะถ้าเป็นขั้นสามนะครับ เลือดมันจะอยู่ที่ สี่สิบ โจมตีได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill แรงขึ้น สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยจะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับผมแล้วก็ท่าที่หนึ่งถ้าเป็นขั้นสามสังเกตตรงข้างล่างที่มันเขียนนะครับมันจะเพิ่ม critical ให้ด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย critical damage นะครับผมพูดผิดอ่านยังไม่จบเป็น cri damage นะครับผมก็คือตอนติด cri มันจะแรงขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็พลังโจมตีขึ้น สามสิบ นะครับ ถ้าหนึ่งบวกบวกฝั่งตรงข้ามตายนะครับผมสมมติเราปล่อย skill หนึ่งปุ๊บฝั่งตรงข้ามตายสองตัวเราจะได้ crit damage มาหกสิบ บวกท่าหนึ่งเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตีแสนหนึ่ง crit สองแสนบวกนี้เข้าไปอีกจะเป็นสามแสนนะครับผมจะถือว่าแบบแรงมากๆเลยก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าไปดูการโจมตีของฟูจิของเรานะครับผมมันจะเหมาะกับตีคนหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมจะลองหาตีกับผู้เล่นที่เป็นระดับ สามสี่ ดาวเหมือนกันละกันจะได้แบบไม่ห่างกันมากเนาะ อันนี้คิดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันก็ถือว่าสูสีคิดสามดาว มีโจ๊ต stun สามดาวโรบินก็สามดาวโหแต่เขาสาย stun อะสามดาวสามดาวแปดดาวสี่สามดาวอะไรสามดาวม่วงถ้ารวมแล้วมันก็จะเป็นแปดดาวเนี่ยเดี๋ยวผมลองเลยรอบแรกเดี๋ยวเราจะลองตีแบบไม่มีฟูจินะครับผมไม่มีเพื่อนคือเอาไปตัวเดียวแล้วก็จะลองเอาเพื่อนในทีมไปตายนะครับผมว่าเดี๋ยวมันจะต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวไปรับชมในการโจมตีพร้อมกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมลองตีตัวเดียวก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูว่าจะตีเข้าหรือเปล่าฝั่งนู้นก็ดาวแปดดาวเหมือนกันนะครับผมแต่ละฝั่งก็ค่อนข้างที่จะอัดเยอะเหมือนกันขอฟูจิผมยืนแบบยืนเอ๋อไม่ได้ตีเลยนะเนี่ยตัวสตันทั้งนั้น สามตัวสี่ตัวตัวควบคุมฝั่งเขาโอ้โห เรียบร้อยนะครับผมดู skill ปั๊บโอ้โหไม่เข้า แทบจะไม่เข้าเลยก็ว่าได้นะครับผมอะไรวะเนี่ยขนาดรอรอยังไม่ตายเดี๋ยวรอบสองเราใส่ตัวเพิ่มเข้าไปนะครับผมตัวที่เอาเป็นแบบเพราะว่าถ้าเพื่อนตายฟูจิก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับผมมีนามิกับเวอร์โก้ด้วยเนาะสองตัวนี้ตายพลังป้องกันฝั่งนู้นจะลดนะครับผม ตอนนี้ลดไปแล้วหนึ่ง ลดไปแล้วสองนะครับผมสอง stack แล้ว สาม stack สี่ stack มันไม่ทับกันนะครับตัวของนามิใส่หลายตัวได้ โอ้โหจังหวะนี้เลี้ยงแบบสุดๆมาดูปล่อย skill นะครับผมหายไปสองเมื่อกี้ซีซ่าเลือดลดแค่นิดเดียวนะครับผมดูรอบนี้ลดไปอย่างเยอะ นี่ก็เป็นข้อดีของฟูจินะครับ ถ้าเพื่อนตายอย่างนี้แต่มันก็อย่างว่าแหละใครจะมาเล่นแบบเพื่อนในทีมตายแต่มันก็เอาไปยืนร่วมร่วมทีมกับผู้เล่นทั่วไปได้นะครับผมเวลาเพื่อนตายแบบ ตายแบบไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ยฟูจิมันก็จะ buff เก่งขึ้นมานิดนึง อยู่ทีนึงป๊าบหายโอ้โหเรียบร้อยครับยิ่งแบบฝั่งนู้นตายด้วยก็ยิ่งแรงขึ้นด้วยนะครับผมก็โหแรงสุดๆเดี๋ยวไปลองดูไต่พวกเถาวัลย์หรืออะไรอย่างอื่นด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองลงเถาวัลย์ให้ดูแล้วกัน เถาวัลย์นี้ผมแทบจะไม่ได้ลงเลยโหยังติดอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าตั้งแต่สองวันแรกเลยมั้งเนี่ย ก็เดี๋ยวรอเวลแปดสิบนะครับผมจะกดข้ามได้วันละสามสิบด่านเลยขี้เกียจลงนะครับผมไปปั้นหลายรหัสเกินไม่มีเวลาเล่นเลย ก็โอเคเดี๋ยวมาดูฟูจิผมตีแทบไม่เข้าเลยนะเนี่ย ตัวอื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ปั๊บปั๊บตายตอนนี้ลดเกาะไปสาม ลดเกาะไปสามแล้วสี่แล้วนะครับผมป๊าบ เข้าให้หอยอึดจังวะคุซันเนี่ย ยิงไม่เข้าหรอกดูฟูจิผมตี ครับโอ้โหดูคิสองแสนห้าเลยเมื่อกี้เนี่ย ตายโหสองแสนทีเดียวนะครับผมโคตรแรงเลยเพื่อนตายในแบบสุดๆลองดูระดับยากหน่อยโหอันนี้ก็ไม่ได้ลงสักทีหนึ่งมา ลองไว้เรียบร้อยนะครับผมเอาตัวเพื่อนๆไปแบบไปถวายเหมือนเดิมเพื่อที่จะให้มันเก่งขึ้น คอยดูฟูจิผมละกันตอนนี้ลดเกราะไปสอง สามแล้วนะครับตอนนี้ จัดเลยฟูจิภาพเรียบร้อยหายหมดนะครับผมลดเกราะ ประมาณนี้เลยตัวละครฟูจิเรานะครับผมจะเก่งมากๆเลยนะ อันนี้ก็ปล่อยแพ้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานของในตัวฟูจินะครับผมหลักๆเลยมันจะเป็นการตีที่เป็นแบบ damage รุนแรงตอนที่เพื่อนๆตายหรือฝั่งตรงข้ามตายนะครับผมมันจะเหมาะแก่การตีพวกตีคนนะครับผมตีถอนวันเบื้องต้นก็แบกได้สบายแต่ว่าตีบอสจะยังคงไม่ค่อยมี damage สักเท่าไหร่เพราะว่าบอสมันจะมีแค่ไม่กี่ตัวทีมเราก็ถ้าปล่อยตาย damage มันก็จะน้อยนะครับผมฟูจิเลยไม่เหมาะกับการตีบอสถ้าถามมาปั้นตีคนพวกตีถอนวันอะไรนี้เหมาะไหมผมแนะนำนะครับผมตีคนก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ถือว่าดีๆอยู่เพราะว่ามันมีหลายตัวที่ไม่ควรใช้งานเอาง่ายๆว่าสายกำปั้นเนี่ยเราสุ่มหาเอาตัวไหนก็ได้นะครับซันจิฟูจิหรือเอส มีแต่ตัวละครที่น่าใช้ทั้งนั้นเลยก็ถ้าได้ซันจิก็ดีไปเป็นตัวดีที่สุดนะครับผมได้ฟูจิก็พอใช้ได้ได้เอสก็พอใช้ได้เหมือนกันนะครับผมประโยชน์ก็หลากหลายเหมือนกันเอสก็ประมาณนี้สำหรับฟูจิของเรานะครับผมผมอาจจะหาเศษของตัวละครได้ไม่เยอะนะครับผมอัพได้แค่แปดดาวเท่านั้นเพราะว่าผมหาได้สองตัวซึ่งการเปิดหามันหาได้ยากมากๆเลยผมก็ไม่รู้ว่า จะทำยังไงถึงจะได้แล้วสังเกตว่าโมเรียผมมีสี่ตัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งโมเรียเดี๋ยวผมจะทำเป็น อัพโรบินสิบดาวแล้วก็จะเปลี่ยนโรบินเป็นโมเรียสิบดาวให้ดูนะครับผมแต่ว่าผมต้องหาโมเรียเพิ่มอีกตัวหนึ่งก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปรีวิว fujitora ของเราเนาะใครที่ดูแล้วมีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมอยากที่จะเอามาแชร์อยากที่จะเอามาพูดคุยพอดีว่าผมเล่นตัวนี้อยู่กำลังปั้นตัวนี้อยู่เลยก็สามารถมาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเอาความรู้เทคนิคมาแชร์มาพูดคุยกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมช่วยกันกดให้ถึง หนึ่งหมื่น sub เร็วๆด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนแล้วก็ทั้งที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยเนาะสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ